มาดูท่านผู้ชมทางบ้านบ้างเนาะท่านผู้ชมทางบ้านจาก บางส่วนนะ บางส่วน YouTube หมอเขียวทีวีนะ คุณพอ วันนี้อาจารย์พูดชัดว่าการทำตามใจเขา ที่ไม่วิวาทได้ลดอัตตาเขาและเราตรงเป๊ะเลย จะขอทำความดีเรื่อยไป ใจจะพ้นทุกข์จะขอยึดมั่นคำสอนของอาจารย์สาธุครับ ดีนี่ฟังเข้าใจนะ ฟังเข้าใจแล้วนะอันนี้ดีมาก คุณเย ชอบค่ะดีใจที่ได้เจอคลิปของคุณหมอค่ะ เป็นบุญของคนปัญญาน้อยอย่างดิฉันสาธุค่ะอ้าวดีนะอ้าวคุณสุวิดา พออาจารย์บรรยายถึงคนพาลคือคนที่มีกิเลสเหลืออยู่เหลือเท่าไหร่ก็โง่อยู่เท่านั้น โดนจิตโดนใจมากๆค่ะ <laughs> สาธุค่ะ ดีนะโดนก็ดีแล้วนะ <laughs> จะได้มีกำลังใจกำจัดคนพาลในจิตของเราออกไปเนาะ กำจัดกิเลสอันเป็นคนพาลในจิตของเราออกไปเรื่อยๆในส่วนที่เหลือ บางส่วนความคิดเห็น ผู้ชม Facebook หมอเขียวแฟนคลับ คุณออนวิภา ฟังธรรมะเช้านี้เป็นบทสรุปที่ล้างข้อคาใจในการดำเนินชีวิตค่ะ จะภาคเพียรปฏิบัติตามไปค่ะสาธุค่ะอ้าวดีมากเข้าใจดี คุณสุวิดาพิชยศ แผ่นดินพุทธกระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยดีจังเลยค่ะเพราะมีหมู่กลุ่มชาวอโศกอยู่ทุกภาค ผู้ที่อยู่ใกล้เขตพื้นที่นั้นๆได้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล เป็นที่น่ายินดีกับชุมชนเหล่านั้น ช่างมีเหตุและปัจจัยของกุศลส่งผลสาธุ ดีเข้าใจก็ดีแล้ว คุณ สุภาพรยมนา ท่านอาจารย์และพี่น้องเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานค่ะ แต่หนูวันนี้เป็นผู้ง่วงและเสื่องซึมค่ะว่างั้น เอาไม่เป็นไรก็พยายามนะ พยายามรู้ตื่นเบิกบานเข้ามาแต่ถ้ามันง่วงเมื่อไหร่ก็เอาไปนอนนะ <laughs> มันง่วงบ้างก็ ง่วงเสื่องซึมบ้างก็มันยังไม่หมดกิเลสเนาะยังไม่หมดกิเลสก็ล้างกิเลสไป หรือมันยังไม่หมดความเพลียความล้าก็พักไป นะ ต่อไป คุณมุ่งตรงธรรม ตามความเข้าใจและ พอทราบได้นั้น สิ่งที่พระเจ้าตรัสย้ำ ตรัสซ้ำย้ำหลายรอบ หรือวรรคในสูตรนั้น ย้ำในคำนั้นหลายรอบ นั่นเป็นหัวข้อเป็นคำสำคัญยิ่ง ดังในคำสัจจะสังยุต พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ย้ำในทุกอริยสัจ ตามที่พอทราบและเข้าใจครับ ตกลงตามนั้น เอาละนะ รายการธรรมะ พาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน สาธุคารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีลสาธุ ไป นะ ผ่อนคลายเตรียมบำเพ็ญกันต่อไป
ธรรมะ ยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง พอทอทุ่มแรงแบ่งเบาแก้ไข นั่นแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพลัน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี
หมอเขียวที วี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์